สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Pi Academy จะมานำเสนอการทำ Word Cloud โดยใช้โปรแกรม Microsoft Word นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าง่ายมากไม่ต้องเขียนโปรแกรมสักบรรทัดเลยนะคะ ก็คือใช้คุณสมบัตินะคะ โปรแกรมส่วนเสริมที่มีอยู่ใน Microsoft Word นั่นเองนะคะ โอเค อันนี้นะคะก็คือเอกสารที่เตรียมไว้เนี่ยจะเป็นเนื้อเพลงนะคะ เนื้อเพลงของเด็กนะคะ ซึ่งไม่ได้ยาวมากนะคะ เดี๋ยวเราลอง select all ดูนะคะ เลือกทั้งหมดเราจะเห็นว่ามีจำนวนคำอยู่แค่ แปดสิบเก้า คำนะคะ แน่นอนว่านะทุกวันนี้นะคะเราจะเห็น Word Cloud หรือว่าตัว Text Cloud เนี่ยเยอะเหมือนกันนะคะ ก็คือนำเสนอเป็นเหมือนกับเป็นตัว Vision Design Visual Design นะคะทำให้เราเห็นว่าจากเอกสารหรือว่าข้อความตัวนี้มีคำไหนที่มีความถี่เยอะๆ มีการใช้คำนั้นเยอะๆนะคะ เหมือนกับเป็นคำที่มีความสำคัญ เห็นบ่อยๆในเอกสารเนี่ยเขาก็จะแสดงตัวอักษรนั้นตัวใหญ่หน่อยนึงนะคะ ถ้า คำคำนั้นนะคะ มีการใช้งานน้อยนะคะ เขาก็อาจจะแสดงผลเป็น คำที่เป็นตัวเล็กๆ จิ๋วๆหน่อยนึงนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าพวกเราน่าจะเคยเห็นนะคะว่าตัว Word Cloud เนี่ยเป็นยังไงยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น อันนี้มีตัวอย่าง Word Cloud ให้ดูนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือเป็น Word Cloud แน่นอนว่าการที่เราจะสามารถทำตัว Word Cloud ได้เนี่ยนะคะ เราจำเป็นจะต้องมีโปรแกรมส่วนเสริมนะคะ ที่มาช่วยทำให้ตัว Microsoft Word ของเราสามารถทำได้นะคะ และเมนูนั้นเขาจะชื่อว่าเมนูนักพัฒนานะคะ หรือว่าตัว Developer ในเมนูถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เมนูนักพัฒนาหรือว่าตัว Developer เนี่ยไม่ใช่ค่าเริ่มต้นของตัวโปรแกรม Microsoft Word นะคะ จะเห็นว่าข้างบนนี้เมนูบาร์จะไม่มีคำว่านักพัฒนา เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องไปเอาเขามาก่อนนะวิธีการที่จะไปดึงเมนูของนักพัฒนามาทำยังไงนะคะ ก็คือพื้นที่ว่างตรงริบบอนตัวนี้นะคะ หาพื้นที่ว่างแล้วก็ทำการคลิกขวานะคะ กดเมาส์ฝั่งขวาแบบนี้ แล้วก็เลือกไปที่ตัวแรกนะคะกำหนดริบบอนเองนะคะ หรือว่าเป็น Customize the Ribbon นะคะเราก็กดไปเลย คลิกหนึ่งครั้งนะคะ ทีนี้พอคลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะอยู่ที่แท็บหรือว่าเมนูกำหนดริบบอนเองนะคะ เราจะเลื่อนมาดูฝั่งนี้ค่ะ ตรงแท็บหลักนะคะ เราจะเห็นว่ามีคำว่านักพัฒนาอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ทำการติ๊กเลยค่ะ เครื่องหมายถูกแบบนี้นะ แล้วเราก็ตอบตกลงไป แค่นี้เองนะคะ เราจะเห็นว่าพอเราตกลงไปแล้วนะคะ เมนูนักพัฒนาเขาจะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ทันทีนะคะ ก็คือมีเมนูเพิ่มขึ้นมาหนึ่งอัน ก็คือชื่อว่านักพัฒนานั่นเอง ทีนี้คราวนี้เราจะสามารถจัดการเกี่ยวกับ Word Cloud ได้นะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เมนูนักพัฒนานะคะ และทีนี้นะคะสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นจะต้องมีก็คือโปรแกรมส่วนเสริมหรือว่าตัว Add-in นั่นเองนะคะ เราก็ไปที่ Add-in อ่าตอนนี้นะคะก็คือเป็นครั้งแรกที่เราเอาเมนูนักพัฒนาขึ้นมาใช่ไหมคะ ตัว Add-in เนี่ยก็ยังจะไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการ Add-in ตัวช่วยที่ทำการสร้าง Word Cloud ให้เราได้นะคะ โดยการคลิกไปที่ Office Store ตัวนี้นะคะ ทีนี้ตัว Add-in นะคะ หรือว่าโปรแกรมส่วนเสริมที่เราจะใช้วันนี้นะคะ เขามีชื่อว่านะคะ โปรแกรม Pro นะคะ Word Cloud แบบนี้นะคะ สามารถพิมพ์แบบนี้ได้เลยแล้วก็กด Enter นะคะ ซึ่งตัว Pro Word Cloud ตัวนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ฟรีนะคะ กดเพิ่มได้เลย โอเค แล้วก็ดำเนินการต่อนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีหน้าต่างนะโผล่ขึ้นมาฝั่งขวามือแบบนี้นะคะ ตรงนี้หมายเหตุหน่อยนึงว่าถ้าใครนะคะใช้โปรแกรม Microsoft Office ที่เป็นของอย่างเช่นหน่วยงานเป็นบริษัทต่างๆ หรือว่าเป็นของมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบางที Account อ่ะเขาไม่อนุญาตให้เราติดตั้งตัว Add-in ได้ แนะนำหน่อยนึงนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงลงชื่อเข้าใช้ตัวนี้ก็แค่ log out ออกไปนะคะ ลงชื่อออกจากระบบ เราก็จะสามารถติดตั้ง Add-in ได้นะคะ หรือถ้าสมมุติว่าใครที่ซื้อ license ของตัว Microsoft Office เองนะคะ ตรงนี้จะไม่มีปัญหานะคะ อันนี้หมายเหตุไว้หน่อยนึงนะคะ ซึ่งของตัวเองเนี่ยตัวโปรแกรมตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยใช้ license ของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งเขาก็ไม่อนุญาตให้ติดตั้งตัว Add-in เราก็แค่ทำการ log out ออกไปนะคะ ก็คือลงชื่อออกไปแล้วเราก็สามารถติดตั้งได้นั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ พอมีตัวหน้าต่างที่เอามาช่วยในการสร้าง Word Cloud ตัวนี้ขึ้นมานะคะ เราก็จะทำการเลือกนะคะ ตัวข้อความที่เราต้องการที่จะทำ Word Cloud โดยการ drag mouse ลากครอบทั้งหมดนี้นะคะ โอเค มีไม่เยอะนะคะ ไม่ถึง หนึ่งร้อย คำ เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาทำการตั้งค่าฝั่งนี้ค่ะ ขวามือ มีฟอนต์นะคะ อันนี้รูปแบบตัวอักษรเราจะเห็นว่ามีเยอะมากนะคะ แล้วแต่เราเลยว่าชอบแบบไหน อันนี้เดี๋ยวขอใช้ตัว default ที่เขาให้มานะคะ สีก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีอยู่หลายสีมากนะคะ ก็แล้วแต่เราเลยว่าเลือกแบบไหนนะคะ ส่วน layout เดี๋ยวขอลองเอาเป็น horizontal ก่อนนะคะ อันแรกเนาะ แล้วก็เคสตัวนี้นะคะเป็น intelligent case นะคะ ก็คือเป็น default แล้วแต่เราเลยว่าเราต้องการที่จะเอาเป็น lower case upper case นะคะ preserve เขามีให้เยอะ ถ้าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร อ่ะ เลือก default ไปก่อน แล้วเราค่อยทำการปรับเปลี่ยนนะคะ maximum word ก็คือ default คือ หนึ่งร้อย นะคะ แน่นอนว่าอันนี้ไม่ถึงนะคะ เราใช้ หนึ่งร้อย ได้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ size นะคะ Word Cloud พอเขาสร้างเสร็จแล้ว เราจะสามารถเซฟเป็นรูปภาพได้ เพราะฉะนั้นรูปภาพที่เราต้องการเราสามารถกำหนดไซส์ตัวนี้ได้นะคะ ซึ่งค่าเริ่มต้นก็คืออยู่ที่ หกร้อย คูณด้วย สามร้อยเจ็ดสิบสอง พิกเซลนั่นเองนะคะ ใดๆเราจะลองกด create word cloud ก่อนอันแรกนะคะ เขาก็จะทำการสร้าง Word Cloud ขึ้นมา อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงขยายได้แบบนี้ ทีนี้นะคะ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยน อันนี้เป็นเหมือนกับ preview ให้เราดูได้ว่า อ๋อ จากข้อความนี้นะที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ พอเราเอามาสร้างเป็น Word Cloud เนี่ย เขาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เมื่อกี้เราใช้เป็น horizontal อย่างเดียวใช่ไหมคะ จะลองเปลี่ยนเป็น mostly horizontal แล้วทุกครั้งที่เรามีการเปลี่ยนการตั้งค่านะคะ เราจะต้องทำการ regenerate word cloud ใหม่ ก็คือเหมือนสร้างใหม่นั่นเองนะคะ โอเค เขาก็จะทำการสร้างให้ใหม่ เราจะเห็นว่านะคะ โดยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นอะไรคะ จะเป็นแนวนอนแบบนี้ ก็คือ แต่ว่ามันก็จะมีบางคำที่เขาเป็นไงคะ เขาจะแบบเรียงกลับกลับด้านแบบนี้นะคะ เป็นแนวตั้งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นรูปแบบตัวนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับเราเลย หรือเราจะใช้เป็น vertical นะคะ ถ้าเป็น vertical แล้ว regenerate ใหม่ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็น vertical หรือเป็น mostly vertical ได้นะคะ โอเค เปลี่ยนสีก็ได้ด้วย ถ้าเราบอกว่าสีนี้ดุดันจังเลย เอา pastel หน่อยนึงนะคะ pastel หน่อยนึงก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็อ่าก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะคะ เราจะเห็นว่าคำว่า watch เนี่ยนะคะ เยอะสุด เพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงเกี่ยวกับการใช้คำนี้เยอะนะคะ เราจะเห็นว่าคำอื่นๆก็จะมีไซส์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ คำไหนที่โผล่ขึ้นมาเยอะมีความถี่เยอะเขาก็จะตัวใหญ่หน่อยนึง ถ้าคำไหนที่โผล่มาน้อยความถี่น้อยนะคะ เขาก็จะตัวเล็กๆจิ๋วๆหน่อยนึง โอเค เดี๋ยวนะ ส่วนตัวแล้วชอบสีแบบนี้จังเลย เราจะกลับไปที่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะ พอเราพอใจแล้วนะคะ ชอบใจแล้วนะ เราก็ทำการคลิกขวาตรงนี้นะคะ แล้วก็บันทึกรูปเป็นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อได้เลยอ่าอย่างเช่นอันนี้ก็เป็น Word Cloud หนึ่งนะคะ สามารถเลือกเป็น type ไหนก็ได้นะ จริงๆก็คือใส่ type อื่นได้นะคะ แต่ว่าเราเอาเป็น JPEG ละกันเนาะ ถ้าเราต้องการใส่อ่าเป็น type อื่นนะคะ เลือกแบบนี้แล้วก็จุดใส่จุดไปข้างหลังได้ แต่ในที่นี้เราก็เอา default นี่แหละเป็น JPEG นะคะ แล้วก็ทำการบันทึกไป save นะคะ ตรงนี้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้มันจะมีอีกอันนึงก็คือนะคะ save to gallery ตัวนี้เราถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำการดาวน์โหลดมาไว้ที่เครื่องนะคะ เราสามารถคลิก save to gallery ได้ แต่ว่าตัวนี้จะต้องทำการสมัครสมาชิกนะคะ ซึ่งตัวอย่างวันนี้ไม่เอาละกัน เอาแบบง่ายๆนะคะ เก็บไว้ที่เครื่อง โอเคนะคะ เราก็จะทำการเปิดขึ้นมา นี่เราก็จะได้แล้วนะคะ เป็น Word Cloud ของเราเมื่อกี้จากเนื้อเพลงตัวเมื่อกี้นะคะ โอเค ก็ทำง่ายๆนะคะ เราจะเห็นว่าไม่จำเป็นจะต้องเขียนโปรแกรมเลยนะคะ จริงๆ มีอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่เราใช้การเขียนเขียนโปรแกรมในการสร้าง Word Cloud นะคะ โดยใช้ Python เนาะ แต่ถ้ายังไงถ้าใครสนใจนะคะ ในการสร้าง Word Cloud โดยเขียนโปรแกรมก็ไปค้นหาดูในคลิปได้เลยนะคะ ก็มีอีกหนึ่งคลิปเหมือนกันจบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะสำหรับคนที่ต้องการทำ Word Cloud สวยๆนะคะ แล้วก็ ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเขียนโปรแกรมเลย แม้แต่บรรทัดเดียวนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์และก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ